สวัสดีค่ะ พบกับสา อีซูซุแต่งซิ่งนะคะ วันนี้มาส่งมอบรถนอกสถานที่กันนะคะ ที่โรตัสศรีนครินทร์นั่นเองนะคะ ก็วันนี้ลูกค้านะคะทำอาชีพเกี่ยวกับรปภนะคะ เรามาส่งรถให้กับคุณลูกค้าถึงที่เลยเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ลูกค้ากัน แล้วก็รีวิวรถเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นรุ่น Space Cab นะคะ สีขาวนะคะ รุ่นนี้ลูกค้าเลือกเป็น ที อี ก้านยกนะคะ ยาง สองห้าห้าทับห้าสิบ คือยางยอดฮิตเลย แล้วก็ลายซิ่งเลยลายนิโตะนะคะ ยางนะคะ แล้วก็ ปิดดุมข้อเบรกอะไรเงี้ยลูกค้าเลือกได้เข้ากับล้อมากๆเด่นมากๆเลยนะคะ เป็นสีแดงทั้งคันเลย แล้วก็จัดทรงโหลดหน้าสองหลังสี่นะคะ ก็แบบสี่นิ้วสอดอะไรประมาณนี้นะคะ วัยรุ่นนิยมไปเลยจ้า นี่เลยนะคะ แม็ก ที อี สามสิบเจ็ด ก้านยกนะคะ จัดทรงโหลดหน้าสองหลังสี่ หลังสี่ก็จะประมาณนี้นะคะสี่นิ้วสอด แต่นิ้วพี่สาเล็กนะ เขาเรียกว่าสี่นิ้วสอดนะคะ ด้านหลังกดลงสี่อ่ายาง เก้าจุดห้า นะคะสี่ล้อเลย ก็แอบล้นนิดนึงนะสำหรับ ที อี ก้านยกนะคะ จะแอบล้นนิดนึงอ่ะด้านหลังนะคะ ที่จะขาดไม่ได้เลยนะคะ ทุกคันเลยพี่สาจะแถมให้เลยจ้ะค้ำหลบป้ายนะคะ งาน iron bar นะคะ สีสวยๆแบบนี้นะคะสแตนเลสสามศูนย์สี่แท้เลยนะคะ ไม่ลอกไม่สนิมนะคะ วิงวางแล้วก็ท่อออกท้ายปลายไดนะคะ เสียงเท่ๆแบบนี้นะคะ ไม่ดังมากแล้วก็ถัดขึ้นมานี้จะมีกล้อง built-in นะคะ จากโรงงานให้เลยกล้องถอยหลังนะคะ รุ่นเริ่มต้นก็มีแล้วคุ้มมากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่จะขาดไปไม่ได้เลยนะคะวัยรุ่นนิยมมากๆเลย นี่เลยค่ะ liner ตัดขอบนะจ๊ะ นี่ liner ตัดขอบก็จะประมาณนี้นะคะ ตัดให้จากโรงงานเลย เราสั่งมาจากโรงงานเลยนะคะ ไม่ได้ตัดเองนะคะ งานเนี้ยบมากนะคะ ตัดให้จากโรงงานเลย จ้ะแล้วก็เดี๋ยวจะไป รีวิวลูกค้านะคะกันนะคะนี่ก็ติดกันสาดเรียบร้อย ติดฟิล์มเรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องอรไทยเป็นไงวันนี้รับรถใหม่
สวัสดีค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ
ดีใจมากเลย เราติดตามพี่สามานานยัง
เออพักหนึ่งแล้วค่ะ
พักหนึ่งแล้วเนาะก็เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ด้านในนิดนึงอ่ะมี Defi ด้วยนะคะ ด้านในอ่ะ Defi นะคะ สามารถปรับสีได้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นวัดบูธหน้าน้ำมันนะคะอันนี้ก็เจ้าของรถนะคะดาวิสิต <laughs> ยังไม่ได้นอนนะคะ ยังไม่ได้นอนนะคะเพิ่งเลิกงานมาแล้วก็มาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม ตัวเองลงมาข้างล่างด้วย ไม่ต้องดับก็ได้ค่ะเครื่อง อ่ะเชิญตรงนี้เลยจ้า ส่งมอบกันหน้าห้างเลยนะกลางแดด <laughs> อ่ะติดตามพี่สามานานยังคะน้องอรไทย
ประมาณสามสี่เดือนแล้วค่ะ
ประมาณ สามสี่ เดือนเนาะเดี๋ยวน้องวิสิตเชิญด้านข้างเลยนะคะ น้องวิสิตติดตามพี่สามานานยังคะ สักพักครับ สักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ดูรีวิวทำไมถึงเลือกเป็นแม็กลายนี้อะไรอย่างเงี้ยยางแล้วก็โหลดทรงนี้ค่ะ
แฟนชอบ
แฟนชอบใช่ไหมน้องวิสิตดูรีวิวเพจพี่สาไหมหรือว่าดูหลาย ๆ ที่มา
เพจพี่สาของแต่งเยอะอะค่ะ
ดู คนแต่งเยอะ
<laughs> ของแต่งเยอะแฟนเลยชอบ
อ่ะ แฟนเลยชอบนะคะ น้องวิสิตกับน้องอรไทยทำอาชีพเกี่ยวกับอะไรนะคะ
เออพนักงานรักษาความปลอดภัยค่ะ
ก็คือรปภนั่นเองนะเป็นทั้งคู่เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ของคุณน้องอายุเท่าไหร่นะคะ
เออหนูยี่สิบห้ายี่สิบสองเนี่ยค่ะ
ยี่สิบห้านะคะ อายุยี่สิบห้าก็ซื้อรถกู้ร่วมกันสองคนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เนาะเราทำอาชีพแล้วเรามี Amazing ยิ่งกว่านั้นนะ ของเราเพิ่งย้ายงาน
ใช่ค่ะ
ได้เดือนเดียวนะคะไฟแนนซ์ไม่รู้นะ <laughs> เพิ่งย้ายงานงานได้หนึ่งเดือนแล้วก็ผ่านด้วยนะคะ แต่ก็ผ่านอาจจะดาวเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ
ใช่
เป็นอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ก็ผ่านรู้เรื่องไปได้ด้วยดี
ใช่
เพราะว่าปกติเราต้องอายุงาน หก เดือนขึ้นไปเนาะถึงจะซื้อได้ด้วยอาชีพของเราอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่
รักษาความปลอดภัยเนาะก็สามารถซื้อได้นะคะอายุยี่สิบห้าก็ผ่านเนาะ
ค่ะ
ฝากน้องอรไทยกับน้องวิสิตรีวิวพี่สานิดนึงว่ารู้สึกยังไงบ้างวันนี้
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะพี่สาดันสุดยอดมากเลยค่ะ <laughs> ดันทุกอย่างเลยแถมนู่นแถมนี่แถม
แถมเงินดาวให้ด้วย
แถมเยอะ <laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> ช่วยเงินดาวลูกค้าไปอีกนะคะ เพราะว่าน้องอรไทยแบบว่าเตรียมงบไว้เท่านี้เนาะเราเตรียมไว้แล้ว
ใช่
แล้วก็มีเพิ่มเติมปรับดาวขึ้นมาน้องก็เลยแบบว่าอาจจะไม่ได้รับรถนะพี่สาก็เลยแบบว่าเราดิวกันมานานแล้วเป็นเดือนแล้วเนาะกว่าจะได้เซ็นไฟแนนซ์พี่สาก็อยากให้ลูกค้าได้รับรถดั่งใจฝันเลยใช่ไหมคันนี้นะคันแรกของคุณลูกค้าไหมคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
คันแรกของน้องเลยนะคะพี่สาก็วันนี้มีดอกไม้มามอบให้นะคะ น้องอรไทยกับน้องวิสิตนะคะ ขอให้รถคันนี้นำพาความร่ำรวยมาให้ แล้วก็เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เราสามคนนะก็ต้องขอไปก่อน แล้วก็ฝากบอกให้น้องวิสิตพูดมั่งว่าคนที่จะซื้อรถกับพี่สา สองคนเลยก็ได้นะคะ ฝากบอกแฟนเพจพี่สานิดนึง
เออแฟเพจพี่สาออกรถง่ายค่ะลองทักมาหาพี่สาดูนะคะ
แม่ค้าเป็นไงบ้าง
ใจดีมากเลยค่ะดันสุดฤทธิ์มากเลยค่ะ
แล้วก็บริการส่งมอบรถให้ถึงที่เลย
ใช่ค่ะ
ไฟแนนซ์ก็ไปเซ็นให้ถึงที่นะคะ
ค่ะ
วันนี้พี่สาก็ดีใจกับน้องทั้งคู่ด้วยนะคะ ประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ได้รถแต่งสวยๆ
ค่ะ
ถูกใจตามที่ต้องการเลยใช่ไหม
ค่ะ
ของแต่งถูกใจไหมคะ
ถูกใจค่ะ
ได้ตามต้องการเลย
ค่ะ
ได้ตามต้องการเลยอ่ะเราไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ